ใครหา Camry โฉมนี้อยู่ห้ามพลาดคันนี้นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ G นะฮะปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวนะแต่ว่ามีประวัติเข้าเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าปรับสภาพใดๆนะฮะนะครับภายในได้เป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้าเบาะอาจจะหมองนิดนึงเดี๋ยวปรับสภาพสปาให้รับรองสวยกริบขึ้นแน่นอนนะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลเมตรครับแต่เชื่อไหมครับคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีนะผมได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับเพราะว่าราคาคันนี้แค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย เท่านั้นนะฮะใครสนใจหรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับวันนี้จะพามาชมนะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สิบห้าจุดสิบหก นะฮะคันนี้ครับสีบรอนซ์เงินเลยตัวถังเดิมนะฮะไม่มีชนหนักนะฮะหรือว่าน้ำท่วมเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลเมตรและที่สำคัญฟรีดาวน์นะฮะจ่ายศูนย์บาทผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ แปดพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมรถคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับยังไม่ได้ล้างหรือว่าปรับสภาพเลยครับใครที่อยากได้รถเดิมๆนะฮะก่อนเก็บงานต้องรีบเลยนะครับผมจะพาไปชมรายละเอียดก่อนเลยนะครับผม นะครับด้านหน้ากระจังหน้าของเขานะครับเป็นโครเมียมลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมสภาพสวยนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับเลขทะเบียน เก้าเก้าสองสอง นะฮะจะไม่ได้เลขทะเบียนนี้นะเจ้าของเดิมขอคืนไปนะฮะต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเพชรยนต์เปลี่ยนเป็นป้ายใหม่ให้เป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะสภาพใสๆเลย มีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ทั้งหมดสองจุดนะแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะฮะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะเดี๋ยวเอาไปเก็บงานเก็บสีให้เพิ่มเติมมันจะมีรอยถลอกนิดนึงนะแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บสีให้มันสวยงามขึ้นนะฮะดูน่าใช้มากขึ้นครับ ไฟหน้าฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์อันนี้เป็นไฟแท้เดิมโรงงานนะไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับผมหรือว่าการซ่อม ฝาโปร่งผิวพรรณเหลี่ยมสันยังคมยังสวยนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้ แนะนำเลยนะเป็นรถบ้านมือเดียวแล้วก็ประวัติศูนย์อยู่ครบเขาดูแลดีนะนะครับด้านหน้ากระจกเดิมแท้โตโยต้าไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปอุบัติเหตุใดมาแน่นอนนะครับผมใครที่อยากได้รถคุณภาพเกรดดีนะครับคันนี้ผมแนะนำนะ Camry สองจุดศูนย์ G นะครับผมเข้าใหม่นะนี่คือสภาพแรกรับเลย เส้นสายด้านข้างยังคมยังสวยสีสม่ำเสมอกันไม่ได้มีสีโดดหรือว่ากับสีใดๆมานะครับผม ล้อแม็กของเขาเดิมโรงงานขอบสิบหกนะครับผมแล้วก็ได้ตัวยางของ Bridgestone นะครับผมยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสภาพดอกยางผมเช็คแล้วมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ เนี่ยครับตัวเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เป็น วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้อึดถึกทนนะเพราะว่าโฉมใหม่ก็กลับมาใช้เครื่องยนต์ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะมือจับนะสภาพสวยเป็นแบบโครเมียมกุญแจ keyless นะครับแล้วก็ มาพร้อมสัญญาณกันขโมยนะกระจกเดิมแท้ part เดิม กระจกเดิมรอบคันเลยนะไม่ได้มีการชนหรือว่าไปอุบัติเหตุ หรือว่าเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะฮะภายในจะได้เป็นโทนสีเบจลักษณะแบบนี้นะครับเบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าให้นะครับคู่หน้าเลยนะครับเบาะอาจจะดูหมองๆนิดนึงนะครับเนื่องจากรถเข้ามาใหม่ แต่ว่าก่อนส่งมอบครับ เดี๋ยวทางทีมงานเราจะเอาเบาะไปสปาไปฟอกนะฮะให้สะอาดขึ้น แล้วก็น่าใช้ขึ้นมากแน่นอนนะครับ มาเข้ามาดูในส่วนของเบาะ ฝั่งคนโดยสารนะครับผมเนี่ยครับสามารถปรับเอนตรงนี้ได้นะครับเบาะโดยรวมนะ detail เบาะสภาพสมบูรณ์นะไม่มีฉีกไม่มีขาดเหลือแค่ทำความสะอาดเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับ มีในส่วนของ Wireless Charger นะสำหรับคนที่ใช้มือถือที่รองรับระบบชาร์จไร้สายได้นะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะครับ นี่ครับสามารถปัดเข้าหาตัวบวกลบตรงนี้ได้นะ หัวเกียร์สภาพสวย ไม่มีร่องไม่มีร่อน มี shift lock ตรงนี้ให้ได้ใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวแอร์นะครับแอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิแบบ auto ได้ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องจะได้เห็นในส่วนของระบบฟังก์ชันต่างๆกันนะครับสำหรับหน้าตากุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับผม ปุ่ม Push Start Engine อยู่ที่ขวามือพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะประวัติศูนย์อยู่ครบ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเอาเข้าศูนย์ครั้งล่าสุดประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะฮะแต่ว่ารถคันนี้วิ่งไปได้แล้วประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนี่ครับยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลขไมล์ก็ขึ้นมา หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโล ผมว่าเจ้าของเดิมค่อนข้างจะดูแลรถดีนะ เพราะว่า รถอ่าประมาณ เก้า ปี แต่ว่าเขาเอาเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ตรงเนี้ย ถือว่าคนที่ซื้อต่อไปใช้งานเนี่ยเขาค่อนข้างจะสบายใจเลยนะเป็นรถที่มันมีการเข้าศูนย์ตลอด ดูแลค่อนข้างดี เพราะว่าปกติแล้วนะ เวลาเราเอาซื้อรถมาสักคันเนี่ยเรามักจะเข้าศูนย์ประมาณ ห้า ปี แล้วก็ไม่เข้าศูนย์แล้วเพราะว่า มันหมด warranty แล้วก็เลยไม่ได้เข้าศูนย์นะครับต้องบอกตามตรงตรงนี้เลยนะ ส่วนใหญ่นะ แต่ว่าส่วนน้อยจริงๆนะที่เข้าศูนย์ตลอดแบบนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้ก็เป็นอีกคันที่เข้าศูนย์ตลอดครับอ่ะนะครับดูที่แดชบอร์ดด้านบนนะฮะสีไม่มีซีดไม่มีจางเลยนะครับผมเครื่องเสียงเดิมนะครับนะครับแอร์ออโต้ดิจิตอลเราจะแยกซ้ายขวาแบบอิสระแบบนี้ได้นะครับผมมีม่านหลังให้ตรงนี้ก็สามารถกดเปิดปิดม่านตรงด้านหลังนี่ครับ ม่านก็เลื่อนขึ้นมานะครับดึงลงปิดตรงนี้นะครับผมก็นะครับเป็นรถที่โดยสารได้สะดวกนะผมว่าตอบโจทย์นะสำหรับใครที่ต้องการอยากได้รถมือสองแบบใช้งานภายในครอบครัวนั่งสบายเนี่ยเพราะว่าคันนี้ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางนั่งสบายนะเดี๋ยวผมพาเช็คโครงสร้างตัวรถกันต่อ นะครับดูที่ตามซอกด้านน็อตน็อตด้านในนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับ อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับ ประตูเนี่ยไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่าแกะทำสีมา แผงประตูก็เดิมนะสภาพสวยนะไม่มีช้ำ ตัวนี้ก็เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับเป็นระบบเป็นแบบ soft touch ตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะครับกระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำ นะครับรอยอาร์คตรงประตูเนี่ยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับประตูเช็คแล้วไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนครับ นะแล้วก็อย่างที่บอกไปประวัติเข้าศูนย์อยู่ครบเนี่ยตามซอกน็อตต่างๆไม่มีแกะสติกเกอร์เดิมยังคงแนบสนิทนะครับเดิมๆเลยตามจุด นะครับพาดูทุกจุดเลยนะครับผม นะผมว่าถ้าถ้าดูคลิปนี้เนี่ย น่าจะตัดสินใจได้แน่นอนนะผมพาชมอย่างละเอียดแล้วก็ คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบเตือนกันชนด้านหลังนะครับแล้วก็ Blind Spot มีให้เตือนมุมอับที่กระจกมองข้างนะครับผมมีไฟสีส้ม แสดงผลตรงนี้มานะครับเมื่อมีรถ เข้ามาที่ด้านข้างนะครับ มาเดี๋ยวไปดูจุดเด่นของรถคันนี้ก็คือด้านหลังนะเป็นห้องโดยสารที่กว้างขวางอย่างที่ผมบอกไปใครที่แบบว่าอยากได้รถไว้ใช้งานภายในครอบครัวห้องโดยสารกว้างนั่งสบายเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์นะครับเบาะด้านหลังนะเป็นเบาะหนังนะสีครีมกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายตรงนี้ก็เป็นตัวสามารถดึงลงมาได้วางแขนวางแขนวางแก้วน้ำได้นะครับ นะครับหรือว่าดึงเก็บไว้ตรงนี้ได้ มีช่องแอร์ให้นะฮะสองตำแหน่งตรงนี้นะครับด้านหลังมีสองตำแหน่ง นะพื้นที่ legroom ที่วางขาเหลือๆเลย เพดานตัวรถสะอาดสะอ้านนะไม่มีรอยสักยงสักยันใดๆนะ clean clean แบบนี้นะครับ ซอกประตูตัวรถนะฮะนะครับน็อตไม่มีแกะนะครับ เม็ดอาร์ตอยู่ครบ นะหัวน็อตยังคมยังสวยอยู่นะครับประตูด้านหลังขวานะผมเช็คให้แล้วนะฮะไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมมาแน่นอนนะฮะรับประกันได้ครับผมแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำที่วางแขนเป็นวัสดุ soft touch อย่างดีตกแต่งลายไม้ตรงนี้มาสวยหรูดูพรีเมียมครับ นี่ตรงนี้ดึงขึ้นมาได้นะครับเป็นม่านนะครับผมช่วยแบบว่าทำให้แบบดู private มากขึ้นนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านท้าย นะครับด้านท้ายไม่ได้มีรอยชนหนักหรือว่ารอยบุบใดๆมานะครับมีเซ็นเซอร์การกะระยะมาให้ทั้งหมดสี่จุด ตรงนี้มีรอยถลอกนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวผมเอาไปเก็บงานให้ทีนึงนะครับผมแต่ว่าไม่ได้มีการชนหนักเข้ามาแน่นอนนะครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถมือสองอยู่แล้วเพราะว่ารถ อายุรถคันนี้ก็เก้าปีแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเดี๋ยวเก็บงานเก็บสีให้ก่อนปล่อยครับผม อ่ะด้านหลังนะครับไฟเบรกเนี่ยแท้เดิมเลยนะครับสภาพโคมไฟยังใสยังสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆโลโก้อยู่ครบแบบนี้นะครับ ดี โฟร์ เอส นะฮะนี่ครับ สัญลักษณ์ Camry เนี่ยครับไฟเบรกด้านหลัง สวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะครับแล้วก็ด้านหลังกระจกพร้อมตัวไล่ฝ้ามาให้ครับ อ่ะมาเปิดดูในส่วนในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะครับ ห้องเก็บสัมภาระบอกได้เลยว่ากว้างขวางมากนะครับ พื้นที่ใหญ่มากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เก็บได้สบายนะหลายใบด้วยนะครับ ด้านในนะ body เดิมนะฮะไม่ได้มีการทำทรงทำสีมานะแล้วก็ส่วนด้านใต้ ขออนุญาตดึง ดึงดูนิดโอเคนะครับ มานะครับล้อยางอะไหล่อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับพวกล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ นี่เก็บไว้ตรงนี้เลยนะครับโอ้โห ผมว่าเขายังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ยครับ สภาพล้อยางอะไหล่ยังกริบอยู่เลยอ่ะตกใจนะฮะไม่เคยใช้ยางอะไหล่นะโอ้โหสภาพยังกริบอยู่เลยอะครับ นะผมบอกว่าได้เลยว่าคันนี้นะฮะนั่น คันนี้แล้วก็สภาพแบบนี้นะ ใครหาอยู่รีบจัดเลยคันนี้นะ ผมว่าว่าคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ รถดูแลดีนะฮะ รถบ้านมือเดียวดูแลดี แล้วก็ประวัติศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะครับผมน้อยครั้งที่จะเจอรถแบบนี้นะครับ บอกได้เลย น้อยครั้งที่จะเจอรถบ้านลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่ะ มาเช็คโครงสร้างกันต่อครับ แผงประตูเดิมนะครับผมนี่ที่วางแขนวัสดุ soft touch สภาพสวยไม่มีช้ำ ซอกประตูตัวรถน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับรอยอาร์คอยู่ครบ mark สีโรงงานอยู่นะฮะ น็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะออกไปนะครับ ประตูด้านหลังซ้ายฝั่งนี้นะฮะเช็คแล้วไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมครับ ถัดมามาดูด้านหน้านะครับ ฝั่งประตูด้านซ้ายหน้านะฮะแผงประตูดูก่อนครับเนี่ยสภาพของเขาเดิมเลยไม่มีช้ำนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ ไม่ได้ใช้งานแบบว่าจนมันโทรมนะฮะรอยอาร์คตรงประตูเดิมอยู่ครบเนี่ยครับ เนี่ยเพราะว่าถ้ามีการชนการซ่อมมาเนี่ยพวกรอยอาร์คหายแน่นอนหรือว่าการโป๊ทำสีมานะครับ แก้มด้านซ้ายน็อตเดิมนะไม่ได้มีไขไม่ได้มีเปลี่ยน นะครับหัวน็อตยังคมยังสวยอยู่นะนี่ครับ เนี่ยอันนี้เดิมๆเลยประตูหน้าซ้ายนะเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อม สติกเกอร์มอกเดิมเลยนะแนบสนิทไม่ได้มีรอยพ่นสีหรือว่าสาดสีทับ หรือว่ารอยโดนแกะเกานะฮะอันนี้แผ่นเพจเดิม รถคันนี้ก็เป็นรถ ผลิตปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก เป็นรถป้ายปี สิบห้า เลขเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้นะฮะตรงกับหน้าเล่มแน่นอนครับ ตรวจสอบตรวจเช็คแล้วก่อนนำเข้ามานะครับหัวน็อตเดิมไม่ได้มีการแกะนะฮะเดิมเลยนะครับผมนี่ นะสีไม่มีเยิ้มไม่มีการทำสีมา สีเดิมๆแห้งๆสวยๆไปเลยนะครับ หัวน็อตยังคมยังสวยนะฮะเช็คให้ดูอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับผมนะรับประกันได้ ซ้ายขวาหน้าหลังผมเช็คแล้วเดิมแน่นอนนะไม่ได้มีการชนหรือว่าการยุบตัวใดๆมานะครับผมมาเดี๋ยวเข้าไปดูหัวใจหลักของรถยนต์คันนี้บ้างนั่นก็คือห้องเครื่องครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะฮะแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับจับคู่มากับตัวเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะฮะก็ขับขี่นุ่มนวลครับประหยัดน้ำมันด้วยระบบ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับผมเครื่องยนต์เดิมนะครับไม่มีแก๊สนะครับเดินเรียบสตาร์ทติดง่ายพร้อมใช้งานครับนะครับ mark สีแต้มสีนะตามจุดน็อตเนี่ยอยู่ครบๆเครื่องไม่เคยแกะซ่อมนะประเก็นยางสมบูรณ์ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะห้องเครื่องเนี่ยสภาพสวยเลยนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพหรือว่า เอาไปสปาใดๆนะครับเนี่ย mark สีอยู่ครบโช้คเดิมนะครับผมเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะตาม mark สีหัวน็อตนะฮะ คิว ซี อยู่ครบๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมไม่เคยถูกแกะซ่อมทำสีแล้วก็ซอกด้านในนะเนี่ยรอยอาร์คเดิมอยู่ครบ น็อตแต่ละจุดไม่มีแกะไม่มีขยับพวกนี้นะฮะถ้าเกิดไม่ได้มีการซ่อมเนี่ยไม่ได้แกะอยู่แล้วนะหัวน็อตพวกนี้นะฮะตาม mark สีอยู่ครบไม่ได้มีรอยขันรอยแกะไปเลยครับ ครับด้านในเช่นเดียวกัน ฝากระโปรงนะ หัวน็อตยังคมยังสวยนะดูแลได้ค่อนข้างดีครับสำหรับรถรถคันนี้นะฮะปั๊มเดิมโตโยต้านะครับฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับ รวมถึงสติกเกอร์ของเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะฮะไม่มีรอยแกะเกาไม่ได้มีรอยสาดสีใดๆมานะครับผมนะสรุปเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับกับตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สิบห้าจุดสิบหก คันนี้นะฮะราคาเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพันหกร้อย บาทครับใครหา Camry นะครับต้องรีบเลยนะคันนี้ยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จสวยขึ้นแน่นอนนะครับผมสนใจทักมาครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ ดูรถได้ที่โชว์รูมเพชรยนต์นะครับอยู่แถวมีนบุรีนี่เองนะครับ เดินทางไม่ถูกก็ add ไลน์มาเดี๋ยวผมแชร์ location ไปให้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดรถคันใหม่นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ